ครับวันนี้ก็มาให้อาหารไก่กันนะครับ อันนี้เป็นอาหารไก่โปรตีน 21 ครับอาหารไก่เล็ก นะครับ บราซิลบราซิลวัยรุ่นบราซิล รอกินอยู่แล้วก็ อันนี้ แหนแดงนะครับ อันนี้อายุได้2 เดือนแล้ว2 เดือนกว่าแล้วก็ผสมแหนแดง ให้มันกิน ครับนี่เป็นอาหารไก่กับอาหารไก่เล็กกับแหนแดง ตบกัน ยักษ์บราซิลนะครับ ดูความ เดี๋ยว คลุกกัน ครับนี่อาหารไก่กับแหนแดง เดี๋ยวดูครับตัวอื่นก็ไม่ได้กินนะครับ